ประวัติย่อของจอห์น วิลเลียม จอห์น วิลเลียมส์ เป็นหนึ่งในบรรดาที่ได้รับการนับถือ โดย ห้ารางวัลตุ๊กตาทอง สิบแปด รางวัลแกรมมี่ สาม รางวัลลูกโลกทอง หนึ่ง รางวัลจาก บริติช อะคาเดมีอวอร์ด และได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลตุ๊กตาทองถึง สามสิบเก้า รางวัล วิลเลียมส์เป็นผู้ประพันธ์เพลงและอำนวยการเพลงให้หนังกว่า เก้าสิบ เรื่อง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วิลเลียมส์ได้รับการขนานนามเป็น คอนดักเตอร์ออฟเดอะบอสตันป๊อปส์ ออเคสตรายังดำรงตำแหน่งบอสตันป๊อป ลอรีอัต คอนดักเตอร์ ซึ่งเขาได้รับหลังหมดวาระในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และยังเป็นอาร์ติสต์อินเรสซิเดนซ์แห่งแทงเกิลวูด วิลเลียมส์ได้แต่งเพลงคอนเสิร์ตมากมาย รวมทั้งซิมโฟนีสองเพลงสำหรับเชลโลคอนแชร์โต แสดงโดยโยโย่ มา และบอสตันซิมโฟนีที่แทงเกิลวูดในปี สี่ คอนแชร์โต คอนแชร์โต และไวโอลิน บันทึกเสียงโดยบอสตันซิมโฟนีออเคสตรา คอนแชร์โตคลาริเน็ตและทูบา และคอนแชร์โตทรัมเป็ต แสดงเป็นครั้งแรกโดยคลีฟแลนด์ออเคสตราและไมเคิลชาร์จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คอนแชร์โต เดอะไฟร์ เซเคิลทีน แสดงโดยนิวยอร์กฟิลฮาร์โมนิกและผู้เล่นบาสซูนแคน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า บันทึกเสียงของวิลเลียมส์และเลอแคนและลอนดอนซิมโฟนีออเคสตราโดยโซนี่อย่างเป็นที่ชื่นชม นอกจากนั้นวิลเลียมส์ยังประพันธ์เพลงธีมของเอ็นบีซีชื่อ เดอะมิชชันลิเบอร์ตี้ แฟนฟาร์เพื่อเป็นการรำลึกอนุสาวรีย์เทพีแห่งเสรีภาพ และ วีอาร์ ลูคกิ้งกู๊ด แต่งเพื่อฉลองสเปเชียลโอลิมปิกใน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อินเตอร์เนชั่นแนลซัมเมอร์เกมส์ และเพลงธีมของซัมเมอร์โอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คอนเสิร์ตล่าสุดของเขา ได้แก่ เซเว่นฟอร์ ลัก ซึ่งเป็นเพลงเครื่องดนตรีเจ็ดชิ้นซึ่งอิงจากเนื้อบทกลอนเดิมในยูเอสโพสต์ ลอริตาโจนส์ เปิดตัวโดยบอสตันซิมโฟนีและโซปราโน ซาตัน เฮลมูท ที่แทงเกิลวูดในปี วิลเลียมส์ประพันธ์เพลง สองพัน สำหรับวงออแก่สหัสวรรษใหม่รำลึกภาพยนตร์ เดอะ อันฟริตตัน จอห์น นิด กำกับโดยสตีเวน สปีลเบิร์ก ภาพยนตร์และเพลงเปิดตัวที่วอชิงตัน ดี ซี ในงานคอนเสิร์ต อเมริกัน มิลเลนเนียม เพลงประกอบภาพยนตร์มากมายของวิลเลียมส์ได้ถูกนำมาวางจำหน่ายซาวด์แทร็กของอัลบั้ม สตาร์วอร์ส ซึ่งมียอดขายกว่า สี่ ล้านแผ่น ผลงานสร้างชื่อเสียงของวิลเลียมส์ซึ่งเป็นซีรีส์อัลบั้มบอสตันป๊อปออเคสตราตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จวบถึงปัจจุบัน เขามีงานบันทึกไว้กว่า ยี่สิบ อัลบั้ม ซึ่งล้วนแต่ประสบความสำเร็จกับวงการออเคสตรา รวมถึง ซัมมอน เดอะฮีโร่ ไตเติลแทร็ก ซึ่งเป็นเพลงธีมอย่างของซัมเมอร์โอลิมปิก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แอตแลนตาเป็นผู้นำวงการบอสตันป๊อป อิออเคสตราระหว่างทัวร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หนึ่งเก้าร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และทัวร์ญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขายังนำวงบอสตันป๊อปออเคสตราทัวร์ญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบสาม นอกจากการนำวงบอสตันซิมโฟนีออเคสตราที่แซมโฟนีและแทงเกิลวูดแล้ว วิลเลียมส์ยังเป็นผู้วงรับเชิญให้กับวงออเคสตรามากมาย ซึ่งเขาได้แสดงหลายครั้งที่ฮอลลีวูดโบว์ วิลเลียมส์ได้รับปริญญาบัตรจากมหาวิทยาลัย สิบแปด แห่งของสหรัฐ รวมทั้งเบิร์กลีย์คอลเลจออฟมิวสิกในบอสตัน จอห์น วิลเลียมส์ เกิดวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นักแต่งเพลง นักแต่งดนตรีประกอบภาพยนตร์ ผู้อำนวยเพลง โน ชาวอเมริกัน มีในแวดวงดนตรีมามากกว่า หก โดยเป็นผู้แต่งและอำนวยเพลงประกอบภาพยนตร์จำนวนมาก ทั้งภาพยนตร์สตาร์วอร์ส ซุปแฮร์รี่พอตเตอร์ รวมถึงภาพยนตร์เกือบทุกของสตีเวน สปีลเบิร์ก ยกเว้น พอตเตอร์ และทไวไลท์โซน จอห์น วิลเลียมส์ได้รับรางวัลออสการ์ห้าครั้ง รางวัลลูกโลกทองคำสี่ครั้ง รางวัลบาฟตาเจ็ดครั้ง และยี่สิบเอ็ดครั้ง โดยได้รับเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์ทั้งสิ้นครั้ง สูงสุดเป็นอันดับสอง รองจากวอลต์ ดิสนีย์ จอห์น วิลเลียมส์ เกิดที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา นักดนตรีแจ๊ส วิลเลียมส์จบวิชาการเล่นเปียโนจากโรงเรียนจูเลียร์ด แล้วทำงานนักเปียโนแจ๊ส เคยร่วมงานในวงดนตรีแฮร์รี่ แมนซินี และร่วมในดนตรีประกอบภาพยนตร์ ปีเตอร์ กัน ชาเลต และเดย์ออฟไวท์แอนด์โรส หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง